You from Thailand?
I wanna film this.
I have a question. You from Thailand?
สาวไทยมันไม่ดียังไง โดนฝรั่งทักว่าเหมือนคนไทยทำเอาคนจีนไม่พอใจค่ะ สาวจีนนะคะไม่พอใจเนื่องจากโดนทักค่ะว่าเหมือนคนไทย งานนี้เล่นเอางงเลยค่ะ แล้วสาวไทยมันไม่ดียังไง ในคลิปของชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะคะ คือคนนี้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ อยู่โมร็อกโกค่ะ แต่ว่าเขาเคยมาเมืองไทยนะ แล้วก็ท่องเที่ยวไทยประทับใจเมืองไทยมากๆเลยเขามีผู้ติดตามถึง แปดแสน นะคะ แล้วก็มียอดถูกใจเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ล้าน คุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆเลย แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์เอาไว้นะคะ ที่ช่องของเขานะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเขาเดินผ่านสาวจีนค่ะ ซึ่งสาวจีนคนนี้เขามีสีผิวน้ำผึ้งนะ เขาก็เลยถามค่ะว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า อ่า สาวจีนค่ะ หันมาทำหน้ายี้อ่ะแล้วก็ยิ้มแบบขำๆนะ แล้วจากนั้นเธอก็อัดคลิปค่ะว่า เอ้ย คุณว่าอะไรนะ นี่ โดนฝรั่งทักค่ะว่าหน้าเหมือนคนไทย เธอก็บอกกับฝรั่งคนนั้นนะ บอกว่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันขออัดคลิปก่อน ถามอีกทีซิว่าถามว่าอะไร ฝรั่งก็พยายามอธิบายว่า เออ ฉันก็ถามว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ก็ไม่รู้นี่ว่าก็คุณเหมือนน่ะ สีผิวก็ผิวน้ำผึ้งอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งสาวจีนค่ะ พอโดนอินฟลูท่านนี้นะถามคำถามเดิมเนี่ย ถึงกับเอามือกุมขมับแบบงงๆอ่ะว่า โอ๊ย คุณมาว่าฉันเหมือนคนไทยได้ยังไง เออ จริงดิ ฉันเหมือนคนไทยจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ พูดง่ายๆนะคะ ในคลิปก็คือเธอไม่ปลื้มอ่ะ ไม่แฮปปี้ที่โดนทักว่าเหมือนคนไทยนั่นเองค่ะ แล้วคลิปนี้ค่ะ ครูพี่แอนนะ อินฟลูสาวชาวไทย ซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ เขาก็เลยหยิบไปเป็นประเด็นพูดในช่องของเธอนะโดยบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการแสดงออกของผู้หญิงชาวจีนท่านเนี้ย ไม่ค่อยน่ารักเลย แล้วก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่าที่ฝรั่งเขาคิดว่าคุณเป็นคนไทย ซึ่งครูพี่แอนนะก็พูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ บอกกับเขาว่าเธอดูสวยต่างหาก เธอก็เลยเหมือนคนไทยนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ ครูพี่แอนนะยังได้ระบุเพิ่มเติมค่ะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงไทยเนี่ยสวยเพราะสีผิวสวยค่ะพวกเรามีสีผิวสีน้ำผึ้งค่ะ แล้วฝรั่งทุกคนเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยมันปังมาก นอกจากนี้เธอยังบอกอีกค่ะว่าตอนที่เธออยู่อเมริกาเนี่ยก็จะมีแต่คนอิจฉาสีผิวของเธอ ดังนั้นอยากจะบอกสาวๆทุกคนค่ะว่าควรจะภูมิใจในตัวเองไม่ว่าคุณจะมีสีผิวอย่างไรก็ตาม ซึ่งครูพี่แอนค่ะบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยสีผิวสวย อันนี้ไม่ได้มโนเอาเองค่ะ เพราะมีการจัดอันดับ ห้าสิบ อันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนไทยเราก็ติดอยู่ในอันดับนั้นด้วยค่ะ อยู่ประมาณอันดับที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งครูพี่แอนค่ะ เขาบอกว่าสรุปแล้วเวลาที่โดนทักแบบนี้เขาเห็นว่าคุณสีผิวสวยนั่นเอง ทุกวันนี้เนี่ยเห็นข่าวฝรั่งดูถูกคนเอเชียเนี่ยมันก็เจ็บปวดหัวใจพออยู่แล้ว เนี่ยอะไรกันยังจะต้องมาเห็นคนเอเชียด้วยกันเหยียดคนเอเชียด้วยกันอีก พร้อมกับพูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะว่าเราก็คนเอเชียเหมือนกันนะ เราเหมือนกัน อ่า ทีนี้ค่ะ เราจะบอกว่าที่บอกว่าผู้หญิงไทยสวยเนี่ยนะคะ ผู้หญิงไทยเนี่ยแม้ว่าจะสวยติดอันดับโลกแล้วนะ เอาแค่เฉพาะใบหน้ามานะ ยังได้ขึ้นชื่อว่ามีใบหน้าที่สวยติดอันดับโลกด้วยค่ะ เราคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะคะ อาทิเช่นคุณลูกหนังศรีตลานะคะ คุณลูกสาวของคุณสรัญยูวงกระจ่างนะคะ มีคุณอิงฟ้าวราหะ มีมินนี่วง G Idol เป็นต้นค่ะ คลิปนี้นะคะของครูพี่แอนเนี่ยมีคนเข้ามาชมถึง สอง ล้านวิวทีเดียวค่ะ เราพาไปส่องคอมเมนต์ดีกว่านะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่าเว็บแรกเนี่ยคนจีนในคลิปนั้นน่ะก็เหมือนคนไทยอยู่นะ สำเนียงก็ยังเหมือนคนไทยพูดอังกฤษเลย สำเนียงเนี่ยเข้ากันได้กับภาษาไทยเลยนะคะ การเบรกเสียงท้ายคำเนี่ยในรูปแบบของคนจีนเลย คอมเมนต์ที่สองค่ะบอกว่าไม่ใช่แค่แวบเดียวค่ะ ทุกแวบนั่นแหละก็เหมือนคนไทยจริงๆแหละ หน้านางเหมือนคนไทยมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าก็ถ้ามีคนทักว่าฉันเหมือนคนจีนนะฉันก็คงตกใจแหละ เพราะคิดว่ามารยาทของฉันอะเหมือนคนจีนงั้นเหรอ เออตกใจเลยมาว่ามารยาทฉันเหมือนคนจีนอะไรแบบนี้นะคะเอาคอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าพอกันแหละ เราอ่ะโดนชาวจีนทักนะว่าเหมือนคนผิวดำเลย คอมเมนต์สุดท้ายค่ะบอกว่าคนไทยสวยที่สุดค่ะ เราชอบถูกทักว่าเป็นคนเวียดนามบ้าง เป็นไต้หวันบ้าง เวลาไปต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วอยากให้ทักว่าเป็นคนไทยค่ะ